ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปนั้น นักศึกษาถามว่าทางคณะสงฆ์ทราบไหมว่า เดี๋ยวนี้พระมีทีวีดูวงเล็บมีวิดีโอดู ท่านไม่ได้ดูแต่เฉพาะข่าวบ้านเมืองแต่ดูภาพยนตร์โป๊อันนี้ก็ว่ามากไปนะ ไปดูไปเห็นเขาเลย คือคือคือเรื่องการสำรวมระวังเนี่ยเป็นเรื่องของท่าน คือยังมองว่าคนเราเนี่ยถ้าถ้าจะลดการจับผิดคนอื่นลงไปเสียบ้างนะครับ เรารู้ได้ยังไงอ่ะอย่างกับภาพยนตร์อะไรที่เอามาพูดวิดีโอที่เอามาพูดว่ามองจากรูกุญแจเห็นคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เกินไปแล้ว มนุษย์มันดูจะรูกุญแจได้ที่ไหนอ่ะเออ รูกุญแจมันมองตรงๆสมมติเราเห็นมันก็เห็นตรงนะภาพเสียงมันเดียวมันก็ไม่เห็นแล้ว นี่คือคือขาดจิตสำนึก ตรงนี้มันมัน สมมุติว่าจริงนะสมมุติว่าจริง มันก็ไม่รู้สึกหนึ่งในเท่าไหร่นะ แล้วก็หมายความว่าชาวบ้านจะต้องมีส่วนอยู่ พระคงจะไปเช่าวิดีโอขนาดนั้นมาดูเนี่ยคงไม่ได้ แล้วก็เป็นบาปกรรมของท่าน ถามว่า รู้มันก็รู้นะเพราะโทรทัศน์ที่จริงเป็นสื่อ ในการศึกษาเรียนรู้ยุคสารสนเทศยุคข้อมูลข่าวสารอย่างนี้ถ้าไม่ดูอะไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเป็นบทเรียนที่เรียกว่ารวดเร็วมาก และเวลาเราติดต่อสื่อสารกับชาวบ้านเราเผยแผ่ธรรมะเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลเหล่านี้เข้ามาเป็นเครื่องมือในการพูดกับชาวบ้าน การติดตามข้อมูลข่าวสารเขาเรียกว่าการข่าวเนี่ย สมัยพระพุทธเจ้านั้นมีพุทธกิจอยู่ข้อหนึ่งคนไม่สังเกตเอง ใช้คำว่าปัจจุเสวกเตกาเลปภาปเปวิโลกนังเวลาใกล้รุ่งนั้นพระพุทธเจ้าจะ ตรวจดูสัตว์โลก ตรวจดูสิ่งตรวจดูโลกกันนะมันมีเหตุการณ์อะไรก็ จะนำมาเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะ เช่นจะสอนคนก็ตรวจดูคนที่จะเสด็จไปโปรด คนใดถึงคราวที่จะโปรดจะพูดจากันรู้เรื่องพระเจ้าก็จะเสด็จไป นี่ก็ที่จริงก็คือการข่าว การข่าวที่มีประสิทธิภาพมากเพราะงั้นทำให้การปฏิบัติงานพระเจ้าในการเผยแผ่ศาสนาประสบความสำเร็จอย่างสูง ข้อต่อไปนั้นข้อบกพร่องในจุดเสื่อมต่างๆของพุทธศาสนาในขณะนี้จะมีการแก้ไขออกมาในรูปกฎหมาย กฎคณะสงฆ์วงเล็บ โดยมีการแก้ไข จากเดิมเพื่อให้ศาสนามีบทบาทสำคัญมากขึ้น จนเกิดความเกรงกลัวไม่กล้ากระทำผิดต่อผู้ไม่ประ ไม่ประสงค์นั้น อยากทราบว่าคณะสงฆ์เริ่ม กระทำปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ขณะนี้ จะถามว่าไม่ทำนะคงไม่ได้แล้วนะแต่ว่าที่จริงแล้วก็ค่อนข้างช้า พระราชบัญญัติ คณะสงฆ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั้น ก็ประกาศมาตั้งแต่เดือนมีนาสามห้า แล้วกำหนดให้ มหาเถรสมาคมตั้งคณะทำงานขึ้นมาหกคณะ ปัจจุบันยังไม่มี เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในเชิงบริหารองค์กรบุคคลเนี่ยค่อนข้างช้าค่อนข้างอืดค่อนข้างยุ่งยาก เพราะอะไรเพราะว่างานมันไปอยู่ที่สำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมหรือกรมการศาสนาและกรมการศาสนาเองนั้นเนี่ย งานเขาก็รุงรังพันเตพอสมควร แล้วตรงนี้งานตรงนี้มันก็มีแค่กองกองมันก็มีแค่สี่แปด แล้วคนในทำระเบียบวาระอะไรต่ออะไรมันก็มีแค่สี่สามสี่สี่ คือถ้าดูแล้วเป็นองค์กรที่น่าเอ็นดูมากว่างานเหล่านี้ที่จริงมันน่าจะเอาพระเข้าไปทำอยู่ด้วย พระที่มีความรู้ความสามารถเป็นปริญญาตรีโทเอกและจบรัฐศาสตร์จบอะไรต่ออะไรเยอะอ่ะพระเนี่ย แต่เขาไม่ใช้นะ แล้วกฎหมายก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้ด้วย แล้วคณะสงฆ์เองก็ไม่ ใช้อำนาจที่กฎหมายให้ไว้จัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาด้วย มันไอ้ไม่ปรับปรุงนั้นก็คงไม่ได้แต่ว่า บางเรื่องค่อนข้างช้า แล้วก็ก็ธรรมดานะเพราะว่าที่จริงพระท่านก็แก่ๆแล้วตอนนั้นมหาเถรสมาคม แล้วก็ท่านไม่ได้เป็นอย่างเดียวเรื่องมันเยอะ จากความเป็นพระนี่มันรุงรังนะนะแต่จริงญาติโยมไปเยี่ยมไปนิมนต์สวดนิมนต์ฉันบุญไปหมด แต่เวลาที่จะคิดเรื่องพระศาสนาเนี่ยมันที่จริงมันต้องตัดเรื่องบางเรื่องออกไปด้วย ไม่ใช่ถ้าเอาทุกอย่างแล้วมันจะทำอะไรเอาดีไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่ มันเป็นเงื่อนไขสังคมนะ หรือถ้าเราจะไปโทษจุดใดจุดหนึ่งนี่คงจะพูดยาก จะอะไรนะ จะแล้วเสร็จทันเวลาที่เหมาะสมกับกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วยากนะฮะ เป็นเรื่องยากเรียกร้องกันมานานแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เรียกร้องกันตั้งแต่หนุ่มจนแก่นะฮะตอนนี้ก็แก่แล้วไม่รู้จะทำไง เราก็ไม่มีอำนาจหน้าที่จะไป วุ่นวายอะไรนักก็ไม่ได้ เอ่อปัญหาประการต่อไปนั้น ก็ มีแต่เรื่องด่าพระเยอะเหลือเกินนะนะเอาเอา เอาเฉพาะเรื่องที่ เป็นหลักธรรมซะบ้างดีกว่า คือปัญหาเหล่านี้เขาถามมาเยอะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปจัดแยกเกาะกลุ่ม เพื่อให้แต่ละเรื่องเนี่ยมันมันสัมพันธ์กัน เราจึงพบว่าเอ๊ะปัญหาทำไมมันมันมันต่อต่อกันไปจริงๆแล้วคนก็มาจัด จัดเป็นลำดับใช่ไหม ข้อต่อไปถามว่าการทำบุญอุทิศแก่ผู้ตายโดยการนำอาหารเช้ากลางวันเย็นจัดให้ผู้ตายรับประทาน วงเล็บโดยจุดธูปบอกต่อหน้ากระดูก รูปวงเล็บปิด ผู้ตายรับอาหารนั้นหรือไม่และเมื่อเลยเวลาอาหารแล้วจะลานำไปรับประทานได้หรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องทั้งสองอย่างจะมีข้อเสนอแนะหรือข้อที่ปฏิบัติจะแนะนำ แม่ ซึ่งกระทำอยู่ทุกวันได้ยังไง แนวนี้ถ้าเรามองจริงๆนะ ในสมัยพุทธกาลที่ปรารภเรื่องพระจะต้อง ให้ชาวบ้านประเคนซะก่อนเนี่ย มันเกิดจากเขาอาหารไปเส้นไปเส้น ผีปู่ย่าตายายเนี่ยนะ แล้วก็วางไว้อย่างนั้นพระท่านไปเห็นข้าวก็ เจ้าของก็สละแล้วก็เอามาฉัน ทำให้เจ้าภาพที่เขาที่เขาตั้งเส้นเอาไว้เนี่ยเขาไม่พอใจ ก็มีการตำหนิมีการท้วงติงกันก็ไม่ถือว่าลักขโมยอะไรหรอก พระเจ้าก็ทรงบัญญัติเป็นวินัยขึ้น แสดงว่าความเชื่อเหล่านี้มันก็มีมานานแล้วก็มีอยู่ทุกศาสนาแนวนี้นะ แต่เคยพบเรื่องที่คนเขาตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาเล่า เขาบอกว่าบนเส้นทางที่เขาถูกนำไปสู่ปรโลกเนี่ยมันมีของเส้นอยู่แล้วพวกผีไปกินพวกผีเปรตไปกินกันเยอะเหลือเกินแกก็หิวอยู่ก็ชวนแกไปกินกิน แต่ว่าอาศัยที่ตัวเองเป็นครูบาอาจารย์มาก็บอกว่า ไม่ยอมกินหรอก คือไม่รู้ของใครก็ไม่ยอมกิน นั่นก็แสดงว่าแนวเหล่านี้ทำไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรนะ เพราะว่าเป็นการแสดงถึงจิตใจที่มีความสำนึกกตัญญูกตเวทีต่อผีปู่ย่าตายาย แนวเส้นเนี่ย พุทธศาสนาไม่ค่อยแสดงไว้ก็ไม่เจอโดยตรงนะแต่เจอก็เป็นธรรมเนียมสังคมในยุคสมัยนั้น แต่แนวตรงนี้มันก็เห็นว่า ทำไว้ก็ไม่เสียหายเราก็มีพิธีถวายข้าวพระอะไรต่ออะไรจะเห็นว่ามันปนรำพรามาเยอะ รู้สึกสบายใจก็แล้วกันเพราะอาหารนั้นไม่จะเสียหายอะไรเนี่ยอย่างที่โบสถ์วัดบวรเนี่ยก็ถวายข้าวพระทุกวันเนี่ย ถวายหลวงพ่อชินสีทุกวัน โบราณนะคงจะเป็นร้อยๆปีมาแล้วก็ทำกันมาอย่างนั้น ในส่วนจะไปขอลามันก็มีวิธีลา อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับคุณแม่เลยท่านปฏิบัติดีของท่านน่ะ ไม่เดือดร้อนอะไรเรื่องข้าวของเล็กๆน้อยๆมันรู้สึกสุขใจที่ได้ทำก็ทำไปเถอะมันไม่ใช่เป็นความเสียหายร้ายแรงอะไร แต่ก็ว่ากันตามความจริงในการ ตั้งอุทิศเหล่านี้ ถ้าตามแนวต่างๆที่ที่เรียกว่า ไม่เจาะจงในพุทธศาสนานะ มันก็มีมีการประพฤติปฏิบัติกันแพร่หลายเพียงแต่ว่าใช้อะไรเท่านั้นเอง ก็ต่อไปถามว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บิดามารดาและญาติที่ล่วงลับไปแล้วหากบุคคลเหล่านี้ ไปเกิดแล้วจะได้บุญหรือไม่ก็ได้นะ พระเจ้าทรงใช้คำตรงนี้ที่เราใช้เป็นคาถาอนุโมทนา ที่เกี่ยวกับงานศพนะ พระจะสวดคาถาตรงนี้ สรุปก็สี่บรรทัด หนึ่งเป็นการแสดงญาติธรรมคือธรรมะที่ญาติจะต้องปฏิบัติต่อญาติ สองเป็นการบูชาต่อผู้ที่จากไป สามเป็นการให้กำลังแก่พระสงฆ์ แล้วก็สรุปว่าตุมให้ปุญญังปสุตังอนัปปกังคือบุญมีจำนวนไม่น้อยเลยที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว นั่นก็แสดงว่าการบำเพ็ญบุญอุทิศกุศลที่ไปให้ปู่ย่าตายายที่ตายไปเนี่ย ถ้าปู่ย่าตายายเขาไปเกิดเป็นที่อื่นมันก็ได้เป็นพวกอายุวนะสุขภละนะ แต่บางทีก็ได้เป็นพวกอาหารอย่างพวกเปรตพระเจ้าพระเจ้าพิมพิสารญาติพระเจ้าพิมพิสารก็ได้เป็นแนวของอาหาร แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งคือบุญเราไม่ได้ลดลงไป เราเป็นการเพิ่มบุญนะนะฮะเป็นการเพิ่มบุญมองใกล้ๆอะไร ใกล้ส่งสตางค์มาทางพัสดุไปรษณีย์ไอ้ของของทางพัสดุไปรษณีย์อะไรตรงนั้นไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะนะ มันจะเป็นเหมือนกับการสอนหนังสือคนอื่น ความรู้เรากลับเพิ่มขึ้นนะฮะความรู้เราไม่ได้ลดลงไป โดยการที่เรามีจุดเทียนแล้วก็เพื่อนมาขอต่อเทียนเทียนเราก็ไม่ลดแสงสว่างลงไปแต่กลับเพิ่มแสงสว่างขึ้น แต่ว่าบางทีก็ทรงแสดงนะแต่ว่าเป็นการถามแนวอาหาร เช่นชานุโสนีพราหมณ์เคยกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าอุทิศกุศลส่งไปให้ญาติเนี่ยจะได้รับหรือไม่รับพระเจ้าบอกมาอยู่ที่ฐานะ คือถ้าหากว่าไม่ใช่อยู่ในประเภทปรัตถุปชีวีเปรตซึ่ง อาศัยการดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่คนอื่นอุทิศไปให้ คนเหล่านั้นก็จะออกมาในรูปอายุวนะสุขภละดังกล่าว ก็หมายความว่า คนเราในญาติพี่น้องมันเยอะนะ มันไม่มีหรอกที่ไม่มีญาติพี่น้องจะรับส่วนบุญแต่ว่าเราทำอุทิศส่วนกุศลตามปกติแล้วเราก็จะใช้ในแนวสัพเพสัตตาคือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ต้องการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เราเพิ่มบุญนะไม่ได้ลดบุญ ประการต่อไปการเลือกทำบุญกับพระที่ตนเองศรัทธาเท่านั้นจะถือว่าไม่เป็นพุทธศาสนิกที่ดีหรือไม่มันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันเป็นปาฏิปุคลิกทาน อานิสงส์มันน้อยกว่าสังฆทาน เพราะจิตใจเราจะมีความผูกพันอยู่กับเนี่ยอย่างแย่งอย่างพระอาจารย์ดังๆบางองค์นี่คนแย่งกันตักบาตร ก็รู้แสนรู้นะว่าใครจะกินเข้าไปไหวอ่ะ ตักมากมายอย่างนั้นก็แย่งกันตักขอให้ได้ตักเท่านั้นเอง ชาวพุทธยังมียังมีอะไรที่ขาดเหตุผลอยู่เยอะแต่วันมันคงพูดกันยากนะ เพียงแต่ว่าใครถนัดใจทำอะไรสิ่งนั้นเป็นประโยชน์อำนวยความสุขให้ก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าต้องการบุญกุศลแล้วจริงๆต้องใช้ในแนวสังฆทานนะ ยกฟังทนาย การตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี